กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่ในป่า วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังเล่นเกมแมวกับหนูกันอย่างสนุกสนาน ลูกหมูพี่ใหญ่ก็ลื่นหกล้มขณะกำลังวิ่งเร็ว
โอ้ย
เขาสังเกตเห็นลูกบอลหลากสีขนาดจิ๋วที่พื้น เลยถามขึ้นว่า
นี่มันคืออะไรเนี่ย
พอลูกหมูมองไปรอบๆสักพัก พวกเขาก็เห็นเครื่องจักรขนาดยักษ์ที่มีลูกบอลหลากสีอยู่ด้านใน ลูกหมูพี่กลางหมุนที่จับของเครื่องจักรเพื่อทำความเข้าใจกลไกของมัน ลูกบอลสีเหลือง สีเขียว และสีฟ้าร่วงลงมาอย่างพื้น ลูกหมูน้องเล็กหยิบลูกหนึ่งขึ้นมาและพูดว่า
กลิ่นเหมือนขนมเลย
แล้วก็เอาเข้าปาก เขาเคี้ยวแล้วเคี้ยวอีก แล้วสุดท้ายก็ร้องออกมาอย่างลิงโลด
นี่คือหมากฝรั่งรสผลไม้อะ เย้เย
เย้เย้
้
พวกเขาจึงเริ่มเคี้ยวหมากฝรั่งหลากสีและเป่าหมากฝรั่งเล่นกัน ลูกหมูน้องเล็กเห็นหมากฝรั่งสีแดงในเครื่องจักร
เอ๊ะอันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่หรือเชอรี่กันนะ
เขาเริ่มหมุนมือจับของเครื่องจักรอย่างรวดเร็ว ตอนที่หมากฝรั่งสีแดงกำลังจะหล่นลงมาใส่มือเขา มันก็กระเด้งออกและกลิ้งเข้าไปในป่าทันทีทันใด ลูกหมูน้อยจึงรีบตามมันไป เขาก้มลงไปที่พื้นและใช้กิ่งไม้เขี่ยหา แต่แล้วก็มีกรงเล็บยื่นออกมาจากกองใบไม้และจับตัวเขาไว้ และนั่นก็คืออุ้งมือของเจ้าหมาป่าจอมวายร้ายนั่นเอง
ช่วยด้วยหมาป่า
หมูน้องเล็กรีบวิ่งไปหาพี่ๆ ทั้งสามไปซ่อนตัวอยู่หลังเครื่องจักรด้วยความกลัว เจ้าหมาป่าเดินเข้ามายังสวนและหันจมูกไปทางเครื่องจักรขนาดยักษ์ เขาไม่ชอบของเล่นเอาเสียเลยจริงๆ
มานี่ซะลูกหมูไม่งั้นฉันจะเป่าลมให้เครื่องนี่พังไปซะเลย
เขาตะโกนใส่ลูกหมู ลูกหมูน้องเล็กตอบว่า
นายพังมันไม่ได้หรอก
หมาป่าสูดหายใจเข้าลึกและเป่าลมออก ทันทีที่เขาเป่าลม เครื่องจักรก็ล้มลงไปที่พื้นและแตกออกทันที หมากฝรั่งทั้งหมดกระจัดกระจายไปตามพื้น
เอ๊ะอะไรเนี่ยน่าขยะแขยง
นี่มันของเรานะไม่ใช่ของนาย
ลูกหมูพี่รองพูดกับหมาป่า
อ๋องั้นเหรองั้นก็เป็นของฉันแล้วล่ะทีนี้
เจ้าหมาป่าหัวรั้นพูด
นายกินไม่ได้หรอก งั้นเหรองั้นดูนี่นะ
เจ้าหมาป่ากรอกหมากฝรั่งทั้งหมดเข้าปาก ในขณะที่เขาเคี้ยวเขาก็พูดว่า
แต่มันไม่ละลายนี่นาเนี่ย
เอาสิเป่าลมเลยแล้วดูซิว่านายจะพังได้ทุกอย่างจริงไหม
หมูพี่กลางตะโกนขึ้น
ฉันเป่าได้อยู่แล้วนะ
หมาป่าพูดขึ้นและเป่าลมเต็มกำลัง หมาป่าเป่าลมต่อไปเรื่อยๆแล้วหมากฝรั่งในปากเขาก็กลายเป็นลูกโป่งขนาดยักษ์ มันใหญ่มหึมามากจนดึงให้หมาป่าลอยขึ้นไปในอากาศและหายลับตาไป
ช่วยด้วย
ความคิดแสนฉลาดของพวกลูกหมูทำให้พวกเขารอดชีวิตจากหมาป่า และนี่ก็คือผลที่หมาป่าต้องชดใช้จากความดื้อรั้นของเขาเอง
แล้วฉันจะลงยังไงล่ะเนี่ย
Addis Ababa.